บิ๊กโจ๊กคืนสู่เหย้าคนสงขลาแห่ให้กำลังใจไร้กังวลหมายเรียก บิ๊กโจ๊กกลับบ้านเกิดคืนสู่เหย้าโรงเรียนคนสงขลาแห่ให้กำลังใจส่วนหมายเรียกทั้งสองหมายนั้นไม่กังวลว่าไปตามกฎหมายมั่นใจในกระบวนการยุติธรรม วันที่ 30 มีนาคม 2567 ที่โรงเรียนวิเชียรมต.บ่อยางอเมืองจังหวัดสงขลามีการจัดงานเพชรคืนถิ่นครั้งที่ 1 กิจกรรมรวมใจเป็นหนึ่งคนใต้ไม่ทิ้งกันให้กำลังใจ โดยมีพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตำรวจและนายกสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางมาเป็นประธานพิธีเปิดและพบปะกับเพื่อนพี่น้องประชาชนชาวสงขลาและศิษย์เก่าโรงเรียนวิเชียรชมและสมาชิกสมาคมชาวปักใต้ ซึ่งภายในงานมีการจัดเลี้ยงอาหารดนตรีการแสดงมากมายซึ่งหลังจากบิ๊กโจ๊กทำพิธีเปิดเสร็จได้มีน้องๆหนูๆเข้าแถวและยื่นดอกกุหลาบให้บิ๊กโจ๊กเพื่อเป็นกำลังใจในการฝ่าฟันมรสุมที่เกิดขึ้น พันตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าคนใต้ยังไงก็ไม่ทิ้งกันตนไม่เคยสร้างบ้านไว้ที่ไหนเพราะเคยพูดกับภรรยาว่าถ้าจะสร้างบ้านจะไม่มีสร้างบ้านไว้ที่อื่นจะต้องกลับมาอยู่สงขลาและมาพัฒนาจังหวัดสงขลาบ้านกิจและเมื่อมีโอกาสว่างก็จะกลับสงขลาเหมือนที่มาวันนี้เมื่อพอจะมีเวลาว่างก็ได้กลับมาเยี่ยมเยียนเพื่อนฝูงสมัยเรียนและมาเยี่ยมโรงเรียนเก่าที่เคยศึกษาในชั้นประถม บิ๊กโจ๊กยังกล่าวอีกว่าคนใต้ยังไงก็ไม่ทิ้งกันถ้าใครได้รับความเดือดร้อนก็สามารถติดต่อตนได้ตลอดหรือติดต่อไปทางสมาคมชาวปักใต้หรือลูกหลานที่ไปเรียนกรุงเทพแล้วไม่มีที่อยู่ต่อไปที่สมาคมชาวปักใต้ที่กรุงเทพก็จะทำเป็นที่อยู่ให้กับลูกหลานชาวปักใต้ได้ไปอยู่ระหว่างเรียนหรือศึกษา สำหรับบรรยากาศภายในงานมีพี่น้องทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมถึงพี่น้องชาวปักใต้มาร่วมให้กำลังใจบิ๊กโจ๊กกันเป็นจำนวนมากซึ่งทุกคนเชื่อมั่นว่าพลตำรวจเอกสุเรศหรือบิ๊กโจ๊กเป็นคนดีทำงานเพื่อบ้านเมืองมาตลอด ส่วนสำหรับประเด็นหมายเรียกพลตำรวจเอกสุเรศขอไม่ตอบให้ไปถามทนาย ผู้สื่อข่าวยังได้ถามว่าฝากไปอะไรไปถึงทนายตั้มได้ตอบว่าเรื่องนี้ไม่รู้เรื่องเลยและเป็นเรื่องของเขาเองส่วนหมายเรียกทั้งสองหมายนั้นพลตำรวจเอกสุเชษฐ์กล่าวว่าให้ว่าไปตามกฎหมายตนมั่นใจในกระบวนการยุติธรรมก็ให้กระบวนการยุติธรรมทำงานส่วนสำหรับภารกิจก่อนหลีเป๊ะนั้นจะมีการประชุมคณะทำงานในวันที่ 5 เมษายนนี้ส่วนวันจันทร์นี้ที่ 1 เมษายนจะมีการประชุมแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนก่อน ด่วนบิ๊กต่อถอนฟ้องทนายตั้มแล้วสยบข่าวฟ้องปิดปาก บิ๊กต่อถอนฟ้องทนายตั้มสยบข่าวฟ้องปิดปากหลังทนายตั้มจ่อแจ้งความผบ.ตำรวจครอบครัวจันนี้ผบ.ตำรวจยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกมิติ เมื่อเวลา 14:45 น.วันที่ 30 มีนาคม 67 ที่โรงแรมนนทบุรีพ้าวนายอัจฉริยะ เรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแถลงว่าตนในฐานะผู้รับมอบอำนาจจากพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบ.ตำรวจและเป็นตัวแทนแถลงข่าวว่าวันนี้มีความคืบหน้าจากเมื่อเช้าที่นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มเลขาธิการมูลนิธิมางานธนาประชานไปวัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีและประกาศเจตจำนงว่าจะไปทุกข์กล่าวโทษกับผบ.ตำรวจภรรยานายณัฐพงษ์และนายคชาชาญรวม4คนฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบและข้อหาฟอกเงินในวันจันทร์นี้ 1 เมษายน 67 ซึ่งที่ผ่านมาพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ให้ตนและทีมทนายความไปฟ้องร้องทนายตั้มในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายทางแพ่ง 5 ล้านบาทวันนี้หลังจากได้รับฟังการแถลงข่าวของทนายตั้มแล้วทางทีมทนายความของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ได้ประชุมร่วมกันและมีความเห็นเป็นมติว่าสิ่งที่ทนายตั้มได้แจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษผบ.ตำรวจกับครอบครัวและคนที่กล่าวอ้างเป็นบัญชีม้านั้นถือว่าทนายตั้มได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่กฎหมายแล้วทางทีมทนายความจึงเสนอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ว่าเพื่อเปิดโอกาสให้ทนายตั้มได้ทำหน้าที่เต็มทอ นี่จึงขอให้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์ถอนฟ้องทนายตั้มในวันนี้โดยผบ.ตำรวจก็เห็นชอบและยินดีเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกมิติ นายอัจฉริยะกล่าวต่อว่าสิ่งที่เราฟ้องร้องทนายตั้มบอกว่าเป็นการฟ้องปิดปาก ดังนั้นเพื่อเปิดโอกาสให้ทนายตั้มดำเนินงานได้อย่างเต็มที่ตรวจสอบทุกมิติจะเปิดโปงอะไรก็ยินดีให้ดำเนินการตามกฎหมายทุกมิติเราจึงมีความเห็นต่อผบ.ตำรวจและได้ดำเนินการถอนฟ้องทั้งคดีอาญาและคดีแพ่งเรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามในส่วนของผบ.ตำรวจยืนยันว่าส่วนตัวไม่มีเส้นทางการเงินของเว็บพนันไปถึงแน่นอน แต่ในส่วนครอบครัวเป็นหน้าที่การพิสูจน์ของทนายตั้มที่จะไปยื่นฟ้องในวันจันทร์นี้ว่ามีหรือไม่เพราะบางเรื่องตนตอบแทนไม่ได้และยืนยันว่าการถอนฟ้องครั้งนี้ไม่ใช่การสูเอียกันขอให้ทนายตั้มดำเนินการตามที่พูดด้วยทุกขั้นตอนเราไม่มีการขัดขวางและยืนยันว่าการดำเนินการครั้งนี้ไม่ใช่สงครามตัวแทน แม้ส่วนตัวตนและทนายตั้มจะเคยมีปัญหากันมาก่อน